หลายๆ คนอาจคิดว่าฝ้าเพดานที่เห็นเรียบเนียน สวยทำกันง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ
TOA Tips.
กว่าจะได้ฝ้าที่สวยเนียบ ต้องอาศัยทั้งฝีมือช่างและขั้นตอนที่ถูกต้อง โดยเฉพาะการฉาบรอยต่อฝ้าให้เรียบสนิท และอีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การเลือกสีทาฝ้าที่เหมาะสม หัวใจหลักของการทาฝ้าเพดานให้สวยเรียบเนียนมี 3 ข้อสำคัญ นั่นก็คือ ข้อแรก ไม่ควรทิ้งปูนฉาบไว้นานเกินไป เพราะเมื่อปูนแห้งสนิทจนแข็งเนี่ย มันจะเปราะทำให้สีซึมได้ยากและยึดเกาะได้ไม่ดี เฮ้ยทำงานเหนื่อยเลยครับทีนี้ เพื่อให้ทาฝ้ายึดเกาะดีที่สุด ไม่ควรฉาบฝ้าทิ้งไว้นานเกิน 7 วันนะครับ ข้อ 2 ทำความสะอาดรอยต่อฝ้าให้ดี รอยต่อที่มีฝุ่นเยอะเป็นตัวการทำให้สีลอกง่าย ฝุ่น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 ดังนั้นก่อนทาสีต้องทำความสะอาดให้ดีที่สุด ให้ฝุ่นน้อยที่สุด เพื่อช่วยให้สีเกาะพื้นผิวได้ดี แต่ถ้าพื้นผิวมีฝุ่นมาก และทำความสะอาดไม่ไหว วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือ ทาสีรองพื้นปูนเก่า 1 เที่ยวก่อน แล้วค่อยทาสีทับหน้า และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การเลือกสีทาฝ้าครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่าสีทาฝ้าที่ดีเนี่ยควรเป็นสีชนิดด้านพิเศษ เพราะสีชนิดด้านพิเศษจะช่วยลดแสงสะท้อน ช่วยให้ฝ้าดูเรียบ และดูสวยยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆรู้ทริคดีๆทั้ง 3 ข้อแล้วก็สามารถเลือกสีทาฝ้ากลุ่ม 2 in 1 ได้เลย สีทาฝ้ากลุ่ม 2 in 1 เพราะสีกลุ่มนี้เป็นสีทับหน้ารวมรองพื้นในตัว ไม่ต้องผสมน้ำกลบมิดปิดรอยต่อ พื้นผิวได้ดี ช่วยให้งานจบไว ฝ้าสวยเรียบเนียนจบงานได้ไวขึ้น และเจ้าของบ้านเขาอยู่ได้เร็วขึ้น สรุปเลยนะครับ การทาฝ้าเพดานให้สวยเรียบเนียน ต้องใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการฉาบรอยต่อ ความสะอาดของพื้นผิวไปจนถึงการเลือกสีที่ถูกประเภท แค่ทำครบทั้ง 3 ข้อนี้ รับรองว่าฝ้าของคุณจะออกมาสวย เรียบเนียนแน่นอนครับ ทริคนี้สนับสนุนโดยสีทาฝ้าเพดานชนิดด้านพิเศษแบบ 2 in 1 จาก TOA มีให้เลือกหลายรุ่น หลายผลิตภัณฑ์สามารถหาซื้อและสอบถามได้ที่ร้านค้า ตัวแทนจำหน่าย หรือห้างโมเดิร์นเทรดทั่วประเทศนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ
TOA Tips.